จงอยู่ในที่ที่แดดส่องถึงหมายความว่ายัางไงพระอาจารย์ช่วยอธิบายได้ไหมครับจงอยู่ในที่ที่แดดส่องถึงก็หมายความว่าถ้าคุณเป็นคนเก่งครับนะหรือคุณมีความฝันจงนำพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่แดดส่องถึงครับก็หมายความว่าจงนำตึงไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีคนเห็นคุณค่าของเราครับมีคนพร้อมที่จะผลักดันเรามีคนพร้อมที่จะให้โอกาสเรา นี่แหละคือความหมายของคำ่าจงอยู่ในที่ที่แดดส่องถึงลูกเป็นคุณเก่งลูกเป็นคนดีแต่ลูกไปอยู่ผิดที่ไปอยู่ผิดทางไม่เพียงแต่ไม่มีใครเห็นคุณค่าคยิ่งเก่งขึ้นมาเท่าไหร่ยิ่งนําอันตรายมาสู่ตัวเองเป็นคนเก่งแต่ไปอยู่ท่ามกลางคนอิชคช้าลูกว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงล่ะยิ่งเก่งยิ่งอันตรายรยิ่งเก่ง,ย,ง,กงยิ่งถูกขัดขวาง ดังนั้นอย่าไปเสียเวลากับที่ที่คนไม่เห็นคุณค่าของเราครับอย่าไปเสียเวลาอยู่ในที่ที่คนจ้องจะทําลายเราครับอย่าลืมว่าลูกมีชีวิตเดียวครับนะจงใช้ชีวิตเดียวของลูกนี่ให้เจอเจอรัสแล้วให้เปล่งประกายที่ไหนที่เราอยู่แล้วไม่มีใครอยากให้เราเปล่งประกายอย่าไปเสียเวลาอยู่ตรงนั้นครับจําไว้นะที่ที่ไม่มีคนเห็นคุณค่าครับแม้นาทีเดียวก็อย่าไปอยู่ววจําไว้เลยครรับพะอาจารย์ก็ถือคตินี้มาโดยตลอด